อ้าวอรุณสวัสดิ์ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกคน วันนี้ เป็นวัน เริ่มต้นเนาะที่จริงเราเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นเอาเป็นวันที่หนึ่ง พร้อม ความพร้อม ศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อในข้อปฏิบัติทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ เมื่อเรามีความเชื่อ เราจึงออกมาปฏิบัติ ฉะนั้น ให้ทุกคน อย่าโกหกตัวเอง เนาะ ตั้งใจ ใจนี่สำคัญมาก ถ้าไม่ตั้ง มันก็คงจะเป็นวับแวบวับแวบวักวักบอมบอมอยู่ไม่รู้มันไปที่ไหนบ้าง ฉะนั้น <coughs> เบื้องต้นๆเรายังเน้นสมาธิอยู่ เพราะสมาธิหรือความสงบของเรายังไม่เพียงพอจริงๆ ยังวอกแวก ยังยังไม่ได้ต่อเนื่องแม้แต่อารมณ์ ที่เราทำอยู่ พุทโธ พุทโธก็ไม่ได้ต่อเนื่อง ยิ่งไปมองดูลมหายใจ แวบเดียวแวบเดียวหายแวบเดียวหาย แถมยังมี ถินมิทะเข้ามาแทรกอีก ถ้าจิตเราไม่มีกำลังอะไรก็แทรกได้ง่าย ออกไปก็ได้ง่าย ฉะนั้น <coughs> ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจึงพูดว่า เชือก เชือกคือสติ ที่จะผูกจิตมัดใจ เราให้อยู่ สติระลึกได้ นี่ตัวสำคัญมาก ระลึกได้ถ้าถ้าเราฝึกสติตัวนี้ได้มากได้มาก มันจะระลึกได้ในสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆมันจะไม่ทำมันจะไม่ให้ทำมันจะไม่ทำประมาณนี้เพราะเราระลึกได้ ฉะนั้นสตินี้จึงเป็นธรรมที่สำคัญ ที่สำคัญมากๆเบื้องต้นมาระลึกได้ถึงการมาของพวกเรา พวกเราทั้งหลาย เอ่อ เราไม่ได้อยู่แถวนี้เลย เราอยู่กรุงเทพบ้าง อยู่เมืองอุบลบ้าง อยู่เมืองบุรีรัมย์บ้าง เรามาสติระลึกได้เรามาอะไร ทำไมต้องมา ใครเป็นบังคับให้เรามาไหม เราอยากปฏิบัติ อย่าไปลืมนะ อย่าไปลืมการมา อย่าไปลืมการอยู่ของพวกเราทั้งหลาย นั่นคือเบื้องต้น คำว่าปฏิบัติเราจึงไม่ใช่ไม่ใช้แต่เวลาเรามานั่งที่จะควบคุมใจอย่างเดียว แม้แต่เดิน แม้แต่ทำอะไรทุกอย่าง เราจะเอาสติระวังกาย ระวังวาจา ระวังจิตใจ พูดให้น้อยลง ไม่จำเป็นเราจะไม่พูด นี่ก็สำคัญนะ เพราะปากเรานี่มันพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย มันไม่มีสติควบคุมจริงๆ อืม ก็ปล่อยพูดไปเรื่องเก่าซ้ำซาก พูดไปพูดมา พูดมา พูดไปอยู่ประมาณนี้ ฉะนั้นเมื่อคำว่าปฏิบัติเราจึงจะมางดมาหยุด มาหยุด หยุดรู้ สติ สัมปชัญญะ รู้ตัว ได้ลึกได้ ได้ลึกได้ถึงการมาของเราลึกได้ถึงการที่เราจะบริกรรม ได้ลึกได้ที่เราจะเหยียดจะคู่ต่างๆ นี่เรียกว่าฝึก ฝึก ทำเอาเราจึงจะได้สิ่งนั้นมาเป็นมาตอบแทน คิดเอานึกเอาพูดเอาฟังเอายังไม่ได้ ยังไม่ได้นะ ทำเอา ฉะนั้นข้อปฏิบัติอันนี้ คำว่าทำ ทำนี้จึงเกิดขึ้นมาจากการกระทำ ใจนี้ ทำเพื่อสงบมันจึงสงบ ทำดีมันจึงดี มันจะไปดีอยู่ที่ใจ ดังนั้นพวกเรามาทำเพื่อสงบแต่เบื้องต้น ให้เห็นความสงบนี้เอาไว้ก่อน ภาษาพูด ภาษาเราพูดเรียกอานาปานสติคือลมหายใจ ตัวนี้สมัยพระพุทธเจ้าเอามาใช้ เอามาเป็นข้อปฏิบัติสอนผู้คน ผู้คนผู้มีศรัทธา ถือว่าเป็นผู้มีศรัทธาแรงกล้าก็เราบ้อ ก็มาตั้งใจฟัง มาตั้งใจปฏิบัติ มาตั้งใจ มีความเพียรเพ่งอยู่ มีความเพียรเพ่งอยู่ เราจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องหมายที่เราจะเพ่งอยู่ อย่างสมัยก่อนเพิ่นจะเอากรรมฐานให้ ผู้กุลบุตรผู้เข้ามาบวช อันนี้นะคือหน้าที่ของท่าน เพราะท่านมาบวช อันนี้คือหน้าที่ของท่าน เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ทันตา นะขาโลมาเกสา ให้ท่านไปว่า เป็นอนุโลม เป็นปฏิโลม อยู่อย่างนี้ กุลบุตรผู้มีศรัทธาเมื่อได้รับกรรมฐานไปจากอุปัชฌาย์แล้วก็เอาไปปฏิบัติ มีความเพียรเพ่งอยู่นะ มีความเพียรเพียรเพ่งอยู่ในอารมณ์นั้นๆ ในเกสาในโลมา ทีแรกเราอาจจะไม่ได้แปลหรอก ว่าเกสามันมีความสำคัญยังไง มันมีต้นสายปลายเหตุอะไรยังไง แต่เราว่าทำให้มันสงบ พุทโธจึงแปลว่าผู้รู้ แล้วเขาจะแปลเองเขา แปลเองเขาว่าเกสาทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้ เอ่อว่าเกสาเขาจะแปลเขาจะมองเข้าไปเห็นเกสาที่อยู่บนหัวของเรา โลมาขนอยู่บนหัว อันนั้นเป็นเครื่องเป็นเป็นตัวขยับต่อไป เขาจะขยับไปเอง แต่เบื้องต้นที่เราปฏิบัตินั่นก็คือเกสาโลมานะขา หรือพุทโธ พุทโธ พุทโธ ก็แล้วแต่คนจะสบาย อารมณ์ที่จะสบาย เราเมื่อเราสร้างผู้รู้ สร้างผู้รู้เข้าไปมากๆ ผู้รู้แล้วเขาจะแปลเองต่อไปว่าผู้รู้รู้อะไร แต่ต้องพอนะ เหมือนเราทานอาหาร พอนะจึงจะอิ่ม พอนะจึงจะสบาย ถ้าทานอยู่แต่ทานคำสองคำช้อนสองช้อน สบายมันเป็นยังไง ไม่รู้ แล้วก็ไปหาถามมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อิ่มมันเป็นยังไง เราก็ไม่รู้ อยากจะรู้ ก็ทำต่อไป ทานต่อไป เคี้ยวต่อไปกลืนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องไปอธิษฐานหรอก ไม่ต้องไปร้องขอจากใคร ร้องขอจากเราต้องทานเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาอิ่มแล้ว อิ่มหรือยัง อิ่มแล้ว ความหิวหายไปไหนไม่รู้ เพราะอาหารแต่อันนี้ชั่วครั้งชั่วคราวเราจึงแก้ตัวนี้ไม่รู้จักจบนี่เป็นของภายนอก แต่สำหรับของภายในคือจิตใจอีกอาหารทางใจนี่ เราไม่พอจริงๆเราน้อยไปจริงๆปล่อยให้อารมณ์เราไป ไม่รู้ไปไหนไป มันได้แต่อาหารแสลงซะเป็นส่วนมากน้อยใจเสียใจ ไอ้นู่นไอ้นี่ไป สิ่งไหนเรียกเขาทราบว่าเขาว่านินทาโอ้ยคนนั้นเขานินทาเธอนะนี่โอ้ยอยากฟังอยากรู้ ใครวะใครวะใครวะประมาณนี้จะฮะ เราจึงไปหาเจ็บเอาแต่สิ่งที่มันแสลงใจเรา ฉะนั้นความสงบทางใจเราจึงไม่พอจริงๆบัดนี้เราได้มีโอกาสแล้ว เรามาเพื่อจะหาสิ่งเหล่านั้นเข้าไปสู่ใจ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทั้งหลายทุกคนขอให้ทุกคน จงพากันมีกำลังใจที่จะหาสิ่งนั้น ให้พบนะ สาธุ